ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่อง แรกของบทที่สามนะคะนั่นก็คือเทคโนโลยีเพิ่มมูลค่า ซึ่งจะขอทบทวนในบทที่หนึ่งกับบทที่สองเพื่อให้ทราบสเต็ปของการเรียนในรายวิชาออกแบบและเทคโนโลยีสามนะคะคือบทที่หนึ่งนะเราจะเรียนเกี่ยวกับ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปบนโลกใบนี้นะคะก็คือเราก็ได้ยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงก็คือเครือข่ายไร้สาย ห้าจี รถยนต์ไฟฟ้านะและวิธีการจัดการโลจิสติกอันนี้คือหน่วยที่หนึ่งพอมาหน่วยที่สองนะคะเราก็เรียนในเรื่องของเทคโนโลยีแก้ปัญหาในอาชีพเราก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนวิธีการนะการออกแบบแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ การใช้วิธีการออกแบบ นะคะซึ่งก็มีการระบุปัญหา การ เก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องการออกแบบ การทดสอบประเมินผลแล้วก็การทำรายงาน นะซึ่งตอนนี้สมมติว่าเราได้เทคโนโลยีมาหนึ่งชิ้นแล้วเนี่ยเราจะทำการเพิ่มมูลค่าให้กับมันได้อย่างไรเราก็จะมาเรียนในบทที่สามนี้นะคะเดี๋ยวเราเริ่ม ที่เรื่องเทคโนโลยีเพิ่มมูลค่ากันเลยนะคะ นักเรียนดูจากภาพแตงโมทั้งสามภาพนะคะ แล้วตอบคำถามแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามซึ่งนักเรียนถ้านักเรียนสังเกตนักเรียนจะเห็นได้ว่าแตงโมทั้งสามภาพเนี่ยแบบที่หนึ่งเนี่ยเป็นแบบเบสิกนะคะแบบปกติแบบที่สองเป็นรูปหัวใจแบบที่สามเป็นสี่เหลี่ยมเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะคะสองค่ะเหตุใดจึงต้องปลูกแตงโมในรูปแบบที่แตกต่างกัน สามนะคะนอกจากแตงโมทั้งสามแบบนี้แล้วนักเรียนเคยเห็นรูปอื่นหรือไม่ซึ่งนักเรียนก็คงจะมีคำตอบอยู่ในใจกันหมดแล้วเนาะนะรูปร่างนะคะข้อที่หนึ่งก็คือรูปร่างต่างกันข้อที่สองนะคะปลูกทำไมนะคะให้มันแปลกๆนะเพื่อดึงดูดความสนใจเพื่อเพิ่มมูลค่าใช่ไหมคะแบบที่สามมีแน่นอนค่ะผลไม้อื่นๆหรือ อ่าอย่างอื่นก็มีนะคะที่ สร้างออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะการทำแบบนี้เราก็เรียกว่าการเพิ่มมูลค่า นะสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ นะคะแล้วนักเรียนคิดว่าการเพิ่มมูลค่าเทคโนโลยีคืออะไรและสามารถทำได้หรือไม่ด้วยวิธีการใดวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องแรกก่อนเลยการเพิ่มมูลค่า นะคะ value addition นะคะหมายถึงอะไรหมายถึงสิ่งต่างๆที่ผู้ผลิตใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างและก็พัฒนาขึ้นเพื่อให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นทั้งด้านราคาของตัวผลิตภัณฑ์เองแล้วก็มูลค่าทางการตลาดนะคะ แล้วมีวิธีการยังไง ในบทเรียนนี้เราก็จะเสนอวิธีการเพิ่มมูลค่าเทคโนโลยีทั้งหมด สี่ วิธีการนะคะ วิธีการแรกก็คือการปรับรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์หรือบริการ สอง ค่ะ การปรับปรุงให้ผลิตภัณฑ์มีหน้าที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น สาม การได้รับรองมาตรฐานรับรองผลิตภัณฑ์หรือบริการ สี่ นะคะ การเปลี่ยนสถานที่หรือช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์หรือบริการ วิธีแรกก่อนเลยนะคะ วิธีแรกคืออะไร เหมือนแตงโมเมื่อกี้เลยนะคะ การปรับรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือปรับทั้งตัวผลิตภัณฑ์เองหรือบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งต่างๆนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างกล้วยนะ กล้วยตากแบบเดิมๆนะคะ ขายได้ราคานิดอ่าสิบบาท ยี่สิบบาทนะคะ โทษทีนะคะ แต่พอมาเปลี่ยนนะคะเป็นนะคะคะกล้วยแบบแพ็กเกจสวยงามนะคะ มีไม้เสียบนะคะ ออกแบบอย่างสวยงามก็ทำให้มูลค่าของกล้วยตาก แบบเดิมๆเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ หรือนะจะเป็นการปรับรูปลักษณ์ของการให้บริการแบบเดิมๆนะคะ อย่างตัวอย่างนี้ก็คือจะเป็นบัตรคิวนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นตู้กดบัตรคิวนะคะ ก็ทำให้มีการมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในหน่วยงานที่นำมาใช้เนาะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สองนะคะ การปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้มีหน้าที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น อยู่ตัวตัวอย่างนะคะ โต๊ะทำงานพับได้ เตียงนอนพับได้ หรือแม้แต่ที่บ้านของนักเรียนเองเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีพวกโซฟาเบดนะคะ ที่สามารถทั้งนั่งทั้งนอนได้ มีลำโพง มีที่วางแก้วน้ำนะคะ มีที่เสียบสายชาร์จ หรือแม้แต่บางโซฟาเนี่ยมี ถึงขั้นมีตู้เย็นนะที่สำหรับใส่น้ำดื่มไว้ไม่ต้องลุกไปไหนเลยนะคะ ดื่มน้ำในจากโซฟาได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือการทำให้ผลิตภัณฑ์มีหน้าที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น ก็ทำให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นนะคะ สาม ค่ะ การได้รับรองมาตรฐานการรับรองผลิตภัณฑ์หรือบริการ ก็จะมีทั้ง ไอ เอส โอ อย สมอ มอก เครื่องหมายฮาลาล เครื่องหมาย ผลิตภัณฑ์อินทรีย์ หรือเครื่องหมายอื่นๆ ที่ได้รับรองมาตรฐานจากหน่วยงานที่มีคุณภาพหรือหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานมาตรฐานที่รับรองมาตรฐานให้นะคะ เพื่อเป็นการแสดงถึงคุณภาพของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้น แล้วก็แสดงความเชื่อมั่นนะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับ ผู้บริโภคนะคะ อย่างเช่นผักในห้างนะคะ อย่างตัวอย่างที่คุณครูเห็นให้ดูนี่ก็คือภาพผักใช่ไหมคะ เมื่อนำนะคะสัญลักษณ์ เครื่องหมายที่เป็นอะไรคะ เครื่องหมายที่เป็นปลอดสารเข้าไปนะคะ ก็ทำให้ ผักในราคาเท่ากันกับท้องตลาดในปริมาณเท่ากันกับท้องตลาดเนี่ยทำให้มันมีมูลค่าขายที่สูงขึ้น ผู้บริโภคก็ยอมแลกเพื่อที่จะได้ พืชผักที่ตัวเองต้องการปลอดสารตามที่ตัวเองต้องการนะคะหรือชาวมุสลิมเองนักเรียนดูน้ำส้มนะคะก็จะมีเครื่องหมายฮาลาลอันนี้นะมีอย.ด้วยมีฮาลาลด้วยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่รับรองมาตรฐานว่าผ่านฮาลาลก็คืออิสลามเนี่ย ชาวที่ผู้ที่นับถืออิสลามเนี่ยสามารถรับทานได้นะคะต่อมานะคะ วิธีการสุดท้ายนะคะก็คือวิธีการเปลี่ยนสถานที่หรือช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์หรือบริการนะคะ อย่างเช่นการขายสินค้าออนไลน์ขายผ่านเว็บผ่านเฟซหน้าหน้าเพจขายผ่าน แอปพลิเคชันนะคะบริการ Delivery นะคะหรือแม้แต่การขายผ่าน TikTok ขายผ่าน ไลน์ อะไรก็แล้วแต่เป็นการเปลี่ยนช่องทางการขายนะคะหรือแม้แต่การไปออกบูธขายสินค้านะคะตามงานต่างๆที่จัดขึ้นโดยมีการมารวมกันของคนเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นช่องทางในการเพิ่มนะคะมูลค่าของสินค้าเทคโนโลยีได้นะคะ อันนี้ก็เป็น ทั้งสี่วิธีการนะคะในการเพิ่มมูลค่าของเทคโนโลยีนะคะหนึ่งการปรับรูปลักษณ์นะสองเพิ่มหน้าที่ใช้สอยสามการได้รับรองมาตรฐานแล้วก็สี่นะคะการเปลี่ยนสถานที่หรือช่องทางการจำหน่ายนะคะ สำหรับนะคะบทเรียนนี้นะคะหลังจากที่นักเรียนได้ เรียนรู้แล้วนะคะก็ให้นักเรียนเข้าไปตอบคำถามท้ายกิจกรรมนะคะอยู่ใน Classroom ของตนเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ